ชั้นสองครับ figure โมเดลเกมบอยเนียวจีโอมินิดิบจริง สิบ บาททุกอย่าง มีการ์ดครบเลย ราคาเท่าไหร่ยังไงกันบ้างมีตลับนี้ด้วย Dragon Quest เครื่อง Super Famicom โอ้โหลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยแผ่นอะไรวะ ไซส์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเกี่ยวกับอนิเมะโหอันนี้ปีลึกจริงว่ะ ของเก่าหรือของเสียเนี่ย Popeye Olive อย่าทิ้งนะ เพราะว่ามันมีชุดโมแบบเจ๋งๆ เยอะ art toy Contra
ใช่ก็คนภาพแบบเป็นภาพผู้หญิงก็คือมันเป็นเกมแฮกนะครับ
เออฝากขายนะเนี่ยเป็นกระเป๋าแบรนด์หมดเลย paint ตัว ร้อยสามสิบเก้า มิกจตุจักรไม่รู้ปิดกี่โมงนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางที่สามารถเดินจากฝั่งจตุจักรนะครับ แล้วก็ยิงตรงเข้ามิกจตุจักรคือเข้าไปในห้างได้เลยนะ เออ อันนี้ก็สะดวกสบายนะ เราให้ดู feel กันหน่อยไหมให้ดู feel กันหน่อยไหมเวลาเราเดินข้ามไปมันจะเป็นยังไง ไปดูกันหน่อยไหมเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะ เออ เราไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับ บังกล้องไว้ก่อน <laughs> คือเดินไม่มีจุดหมายเลย อะไรก็ไม่รู้นะฮะ วันนี้เราไม่รู้จะทำคอนเทนต์แบบเขาเรียกว่าเดินจตุจักรหรือมิกจตุจักรนะฮะ อันนี้มิกจตุจักรแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาปิดกี่โมงวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เนี่ยทุกคนมันก็จะเชื่อมมาอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเข้าตรงนี้ได้เลย นะฮะ เดินเข้าตรงนี้ได้เลย โอเคครับ ปุ๊บ เดินเข้ามาปุ๊บก็เจอร้านแบบนี่เลยฮะ ขายเกี่ยวกับพวกแนว เคาน์เตอร์พงเคาน์เตอร์เพนนะครับ ยาต่างๆนะครับ ยาแผนไทย พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอ นี่มิกซ์จตุจักรนะครับผม นี่มีร้านเถ้าแก่น้อยอยู่ตรงนี้ เนี่ยยิงยาวไปเฮ้ยคนขายเยอะนะ ขายของเยอะมากเลยอะเออ นี่ฮะมิกซ์จตุจักรคนเดินแน่นอยู่นะวันศุกร์นะครับนี่ฮะข้างบนก็จะขายพวกแนว art toy ต่างๆ ข้างล่างขายเสื้อผ้าหน้าสมแฟชั่นนะ เออ เราขึ้นไปข้างบนกันสักหน่อยนะครับ มิกซ์จตุจักรชั้นสองนี่เป็นแนวพวกขายพวก figure โมเดลนะครับ เราเคยมาทำคอนเทนต์ไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกทุกคนอุบิเหตุเราขอมาอยู่ในนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปเดินวนอีกหนึ่งรอบ ให้มันครบหนึ่งรอบนะ ก็คือจะได้ทั่วนะครับ เอาล่ะ เราขึ้นมาบริเวณชั้นสองครับ จะเจอเป็น นี่ฮะโมเดล figure เต็มเลยนะครับนี่ฮะคือมันนิดเดียวจริงๆอ่ะพอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลยนะครับ นี่ฮะ ร้านนี้ก็จะขายพวกแนวแบบ figure โมเดลทั้งหมดเลยนะครับ ปิดไฟดีกว่า ปิดไฟก่อน นี่ฮะ สวยอยู่นะ แต่ละอย่างก็ มีขายแบบมีทุกแนวนะครับนี่ฮะเป็นเครื่องบินจำลองก็มีว่ะ ทุกคนดูดิเห็นไหม เครื่องบินจำลองฮะ อันนี้เป็นพวกรถสปอร์ตต่างๆ พวกแนวงานสเกลหมดเลยนะครับเนี่ย เออ งานสเกลหมด ทุกอย่าง อันนี้เป็นงานฝากขายด้วยแหละ เชื่อเชื่อว่าเป็นงานฝากขายเนี่ยฮะแล้วยิงยาวไปเลยครับมิกซ์จตุจักร เห็นไหม ยิงยาวไปเลย โอ้โหทุกคน เกมบอย สี่พันห้าร้อย บาทเว้ยนี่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  สี่พันห้าร้อย บาทครับแล้วนี่เป็นเครื่อง PlayStation Mini นะฮะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท นะครับผมนี่เรียกว่าเป็นงานฝากขายแน่เลยว่ะแล้วก็อันนี้เป็น สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ Neo Geo Mini นะครับผม โอ้โหเครื่องเกมครับตอนนี้เรียกว่าเป็นตัว Pocket นะแต่ว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นพวกงาน มนุษย์ ตำรวจอวกาศนะครับนี่ฮะงานตำรวจอวกาศเต็มเลยนะครับทุกคนเห็นไหม เออ โอ้โห เดินมั่วซั่วเล้งเลยครับตอนนี้นะฮะ JinnyRetroGame มา เดินจตุจักรเข้ามิกจตุจักรอะไรทะลุนู่นทะลุนี่ออกมั่วหมดเลยฮะ ตอนนี้นะฮะ โอ้นี่อาร์ตทอยยังขายปกติกันอยู่ครับทุกคน อาร์ตทอย นี่ฮะ
咁啊係，都係嘅。你永遠都唔齊啊！
โอเค อาร์ตทอยครบเลยนะครับนี่ร้านนวดอยู่ข้างซ้าย อันนี้ร้านนวดแผนไทยนะครับ นี่อันนี้เป็นร้านเฮ้ยมีแบบเล่นจอยอย่างนี้ด้วยว่ะดูดิทุกคนฟูจิวาระนะครับนี่ เอ อี แปดหก โอ้โห ดูดิ นี่เป็นรถกระป๋องเป็นกระป๋องแคนทุกคนนะครับนี่ โอ้ นี่ฮะมีให้ทดลองเล่นนี่ด้วยนี่ เป็นรถนะครับมีรางอันนี้เป็นรถบังคับเหรอครับโทษที
ใช่ครับที่โชว์อยู่ข้างหน้านี่คือรถบังคับหมดเลยครับ
อ๋อรถบังคับหมดเลยเหรอครับ
ฮะ ตัวนี้ก็รถบังคับนะฮะ
อ๋อ ครับผม
เจ อี
เอออันนี้มันของเล่นนานยังครับหรือว่าเพิ่งมีมาครับ
เอ่อผมเพิ่งเอาเข้ามาได้ไม่นานเท่าไหร่
เฮ้ยเก๋ว่ะทุกคน <laughs> ดิฟได้ด้วยเหรอ
เป็นมันมันเป็นรถดิฟเลยอะครับคันนี้
เอาเป็นรถดิฟเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเฮ้ย เออดิฟได้ว่ะ
ลองลองได้นะครับ
เออ ขอสักหน่อย เฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเวลาเราดันคันโยกมันก็ถอยกลับเห็นปะ เออ แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเป็นปุ่มหมุนเห็นไหมเออเราก็หมุนอย่างนี้ได้เห็นปะ ดิฟจริง เป็นไซส์จิ๋วอะทุกคน ราคาก็ไม่แรงด้วยนะดูดิอันนี้ราคาตามป้ายเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เอ่อถ้ารถดิฟจะเจ็ดห้าครับแต่ถ้าตัวนี้จะถูกหน่อยตัวนี้สามแปด
สามร้อยแปดสิบ อ๋อ อ๋อตัวนี้สามร้อยแปดสิบบาท
ใช่ครับ
อันนี้ดิฟได้เหมือนกัน
ตัวนี้ดิฟไม่ได้
อ๋อดิฟไม่ได้อ๋ออันนี้เป็นตัวนี้ทุกคนเป็นงานกระป๋องแต่ว่าถ้ารถดิฟจะเป็นตัวนี้ครับ เอ อี แปดหก อันนี้มีแค่รุ่นเดียวที่เอาเข้ามาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ยังไม่มี
ยังครับยัง
<laughs> โอเคต้องลองตลาดกันก่อนนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเฮ้ยเจ๋งนะทุกคนดูดิ อันนี้มาตำกันว่าอันนี้ชาร์จแบต Type C ด้วย
ไอซีใช่
สะดวกเลยเอา ที่ชาร์จมือถือชาร์จได้เลย
ได้
อันนี้เก๋ทุกคนแนะนำนี่ฮะร้านอะไรวะเนี่ยโอ้ร้าน J Toy นะครับนี่มาตำกันขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครับ
ของแปลกของแปลก ต้องมาตำกันอุ้ยอยู่นี่ร้านซีดีว่ะขายซีดีหมดเลยเห็นปะเออนี่ฮะ ร้านขายซีดีครบถ้วนของญี่ปุ่นนะครับที่เป็นนำเข้ามานะฮะเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะ ของญี่ปุ่นหมดเลยนะครับที่นำเข้ามา เราก็ยิงยาวไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูตรงจุดที่เขาเนี่ยเป็นของนำเข้ามาหมดเลยครับเนี่ยฮะ เฮ้ยร้านนั้นสิบบาททุกอย่างเหรอ อะไรอ่ะ สิบบาททุกอย่างขอไปดูหน่อย สิบบาททุกอย่าง นี่ฮะ ออกเป็นการ์ด อันนี้การ์ดใบละสิบบาทใช่ไหม
เริ่มต้น
อ๋อเริ่มต้นสิบบาทอ๋อโอเคมีทุกแบบเลย ทุกแบบเลยทุกคนโอ้โห อันนี้คอการ์ดนี่ต้องมาหานะครับนี่ฮะมีการ์ดครบเลย ทุกแบบทุกอย่าง เริ่มต้นสิบบาทนะครับตามป้ายเลยโอ้โห แล้วก็นี่ฮะตลับเกมแขวนแบบนี้นี่ทุกคนเออ นี่ฮะ ดูดิราคาเท่าไหร่ยังไงกันบ้างนะครับ นี่ฮะ อันนี้คิตตี้นะครับทุกคน อันนี้โปเกมอนครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่ เฮ้ยมีตลับนี้ด้วยสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับใช่ป่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้เป็นดราก้อนบอลแซดนะฮะ อันนี้เป็นซูเปอร์ไซย่าละเฮ้ยนี่งานกล่องแล้วแหละวะ เป็น Dragon Quest นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่อลาดินเว้ย เครื่อง P เอ่อ Super Famicom นะครับนี่ ราคาก็เขียนไว้ชัดเจนนะฮะนี่ฮะ ตอนนั้นน่ะที่เรามากันอยู่ฝั่งนู้นเว้ยแต่ตอนนี้คืออยู่ฝั่งนี้นะ นี่ฮะก็มีเครื่อง Super Famicom โอ้โหเฮ้ย ทุกคน นี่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 แผ่น พี เอส สอง นะฮะนี่เต็มเลย เออ นี่เรียกว่าเป็น พวกแนว เขาเรียกว่าของ มือสองญี่ปุ่นนะแล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายนะเว้ยเนี่ยเห็นไหม figure figure good ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากป้ายนั่นหมายความว่าจุดที่เป็น store ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะราคาเขียนไว้เท่าไหร่เนี่ย ลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยก็เหลือแค่ร้อยเดียวนะครับผมเหลือแค่ร้อยเดียว ก็ถือว่าเป็นแผ่นแท้ในราคาประหยัดนะลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออ หุยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะทุกคนเออว้าว เฮ้ยแผ่นอะไรวะ น่าจะแผ่นน่าจะเป็นแผ่นของ Famicom นะอันนี้ โอ้นี่เป็นแผ่นแผ่น พี สาม กับแผ่น พี สี่ นะครับ พี เอส Vita มีครบเลยอ่ะ เออ อ่ะโอเค ยิงยาวกันไปก่อนนะครับสำหรับจุดนี้ โอเคโอ้โหอีวานเกเลียนนะครับนี่ฮะ ตอนแขนหลุดนะครับ ชินจิคุงนะครับนี่สไปเดอร์แมนไซส์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับนี่ฮะ ขายนะครับหนึ่งแสนห้านะครับผมแสนห้าหมื่นบาท นี่สไปเดอร์แมนไซส์หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับทุกคน อ่ะยิงยาวกันไปคือต้องขออภัยด้วยจริงๆเรา จะดูจตุจักรข้างนอก แต่ว่าฝนตกหนักมากฮะ ฝนตกหนักนะฮะเลยต้องเข้ามาบริเวณจุดด้านในนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยิงยาวกันเข้ามาในจุดที่เป็น ร้านเกี่ยวกับอนิเมะนะครับ เนี่ยฮะทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นสิ่งของที่เป็นแนวแบบว่า ของเล่นนะครับของสะสมตลอดแนว เนี่ยหุยโอ้โหอันนี้ลึกว่ะปีลึกทุกคนดูดิเห็นปะ โหอันนี้ปีลึกจริงว่ะ ข้างหลังข้างหลังก็มีงานกล่องด้วยเห็นปะเนี่ยเหมาะกับการสะสมมากเนี่ยฮะหุ่นยนต์ เก้าพันห้าร้อย อันนี้เป็นหุ่นยนต์อวกาศนะแปด สามพันแปดร้อย บาทนะครับนี่ โอ้โห ป๊อปอายโอลีฟนะครับเห็นไหม นี่มีหุ่นมาชินก้าหุ่นเหล็กนะครับ วันพันแมนสี่ร้อยครับดราก้อนบอล โอ้โห ยิงยาวกันต่อเฮ้ยอันนี้ตลับเกมโอ้โห ตลับเกมหมดเลย โอ้โห เล่นเล่นตลับพวกนี้ครับ ปกติเล่นไหม
อ๋อก็แบบสะสมมากกว่าครับแบบแบบไม่ค่อยมีเวลาเล่น
โอ้สะสม อ๋อไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะเออเออ
ใช่แต่แต่แต่ก็มีเครื่องหมดนะพวกนี้
ครับผม เฮ้ยมีเครื่องหมดเลยเหรอ
อ๋อมีมี
ตอนตอนนี้ก็มีเหรอ
อ๋อมีมีอยู่ครับ
เฮ้ยเออสุดยอดเลยอันนี้อันนี้คือแบบสะสมเองใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
มีทุกเครื่องเลยป่ะครับ
ส่วนมากจะเป็นรุ่นรุ่นเก่าๆอ่ะ
รุ่นเก่า
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ของเขาก็พัฒนาแล้วเครื่องรุ่นเก่าก็
ครับ
เอามาเปลี่ยนจอเป็นจอพวก ไอ พี เอส จอแบบสวยกว่าเดิมอะไรเงี้ย
คือตอนนี้ต้องบอกว่าของเก่าหรือของเสียเนี่ยอย่าทิ้งนะเพราะว่ามันมีชุดโมแบบเจ๋งๆเยอะนะทุกคนเอามาโมเป็นจอ
อืม
ไอ พี เอส พวกจอไบต์ต่างๆใช่ไหมฮะ
อืมครับ
แล้วก็มาเล่นกับพวกเนี้ยตลับเก่าๆของพวกเราที่เคยแต่ก่อนมีความทรงจำนะส่วนใหญ่เป็นเกมแฮก
อย่างเช่นกันเนี่ย
กล่องทำใหม่นะโอ้โหคอนทรา
ใช่ก็คนถ้าแบบเป็นภาพผู้หญิงก็คือมันเป็นเกม hack นะครับ
เออ เออ
แบบ hack มา
เป็น ROM ในพวก พี ซี โอเคก็มาอยู่ในจุดที่เป็น เหมือนกับโซนฝากขายนะทุกคนเนี่ยฮะมีอาราเล่ตัวละร้อยด้วยเห็นไหม ใช่ปะวะ สี่สามหนึ่ง รหัสหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออ นี่ฮะ น่าเป็นน่าเป็นจุดที่เป็นตู้ฝากขายนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เออ เอาล่ะเราจะยิงยาวออกไปจุด ทางเดิมนะครับที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินให้จบกับจุดที่เป็นตลาดจตุจักรนะครับ จตุจักรไนท์มาร์เก็ต บริเวณจุดด้านล่างอ่ะเอออันนี้คือเราเข้าแวะเข้ามาเข้าห้องน้ำในมิกซ์จตุจักรครับทุกคนเพราะว่าเมื่อสักครู่ฝนตกด้วยนะฮะก็เข้ามาหลบฝนนะ แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่เป็นกระเป๋าแบรนด์นะเนี่ย เป็นกระเป๋าแบรนด์ต่างๆนะครับซึ่งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยก็ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะก็สามารถมาจับแล้วเอาไปขายต่อได้นะเนี่ยเป็นกระเป๋าแบรนด์หมดเลยเห็นปะ เออนี่ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ original ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ เออนี่เห็นไหม เรามาเจอกับตู้เซนไตครับทุกคนเซนไตเต็มตู้เลยเว้ยนี่ฮะ เป็นงานแบบว่า เยอะมากทุกคนนี่ฮะ ขายอยู่เต็มตู้เลย เซนไตหมดเลยนะฮะ โอเคยิงยาวกันไปก่อน นี่เป็นร้านแนวแบบกันพลาหมดเลยนะครับเนี่ย นี่กันพลาหมดเลย อันนี้เหมือนเป็น เป็นน้ำหอมครับ ร้านขวามือเป็นน้ำหอมหมดเลยนะครับ นี่แล้วนี่ก็เป็นจุดที่ เหมือนเป็นตู้ฝากขายนะเออ โอเคทุกคน เรามาอยู่ตรงจุดที่ ลงมาบันไดเลื่อนด้านล่างนะเดี๋ยวเรากลับไปเส้นทางหลักของเรานะครับที่มาเมื่อสักครู่นะเป็นเส้นทาง ที่ต้องบอกว่า มาจากตลาด เจ เจ Night Market นะครับ คือไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอินดี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจชั้นล่างแล้วก็จะมีตู้คีบตุ๊กตานะสำหรับมิกจตุจักรนะตอนนี้ก็เหมือน traffic เลย นะฮะทุกอย่างนี่ก็เรียกว่าขายกันแบบ traffic สุดๆนะฮะ แล้วก็ ยังเปิด ทุกจุด อยู่ในจุดนี้นะ ผมก็เดินถือไม้ walk ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปออกจุดกึ่งกลางนะฮะสำหรับ มิกซ์จตุจักรนะครับเพื่อที่จะตัดเข้าไป ที่ เจ เจ Night Market นะครับจตุจักร Night Market เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท Adidas นะครับ นี่ฮะ Adidas นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีเป้ด้วย นี่อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าทุกคน อันนี้เป็นเสื้อกีฬานะครับ Adidas อันนี้ออกด้านข้างนะฝนยังตกอยู่เลย โอเค ยาวกันไป อืม ข้างล่างนี่คือแบบ กลิ่นแบบ น้ำหอมอะเหมือนเป็นน้ำหอมไทยอะ คลุ้งแบบว่า เหมือนเป็นกลิ่นการบูนผสมอะไรเงี้ยแบบว่าหอมดีนะฮะ หอมมากเลย โอเคยิงยาวกันไปก่อนนะครับยิงยาวไปก่อน อันนี้ร้านขายรองเท้าครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเต็มกองเลยทุกคนนะครับ เต็มกองเลย คลิปจะจบกี่โมงวะเนี่ย มิกซ์จตุจักรนะฮะนี่ครับ หรือว่าเราจะแยกมิกซ์จตุจักรออกมาเป็น part ดีวะ แยกออกมาเป็นต่างหากนะ นี่เถ้าแก่น้อย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินออกไปจุดนี้ครับนะเดินออกไปกัน แล้วก็เปียกฝนเลย ดึง โอเค หยุดยังวะ ไม่แน่ใจ ยังไม่หยุดเลยทุกคน อ่ะข้ามมาฝั่งจตุจักรก่อนนะครับตอนนี้ โอเคเรียบฝั่งนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนยังปลอยปลายอยู่เลยอ่ะเออ คือ feel เนี่ย การเดินเนี่ยแตกต่างกันมากเลยฮะสำหรับ บริเวณจุดด้านในห้างนะแล้วก็บริเวณด้านนอกนะแต่ว่า วันนี้เรา มาอัปเดตกันนะครับให้เพื่อนๆได้ เห็นถึง จตุจักรในยามค่ำคืนนะครับผมอืม ก็ของขายเยอะว่ะอันนี้อะไรอ่ะ ครับ อันนี้อันนี้ร้านอะไรครับ
อันนี้เป็นร้าน paint ค่ะ
อ๋อ paint paint ตัว
ใช่
อ๋อก็มีลายให้เลือกมากมายนะครับนี่ paint ตัวคิดคิดยังไงครับ
ราคาขึ้นอยู่แต่กับละลาย
อ๋อแต่ละลายเริ่มต้นครับ
ใช่ เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทอ่าใช่ใช่นี่ไงเริ่มต้นหนึ่งร้อยลายสวยงั้นเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เชิญได้เชิญได้ เริ่มต้นหนึ่งร้อย ก็คือ paint นะครับ ลายสวยๆคล้ายๆสักแหละทุกคนแต่อันนี้ใช้ paint เอาแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อผ้าหน้าผม นะครับลายสวยๆมากมาย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับทุกคน ยิงยาวกันไปก่อน ตอนนี้เดินแต่ในร่ม <laughs> ไม่ไหวทุกคนเปียกขนาดนี้ แล้วขากลับเราจะกลับกันยังไงดีวะเนี่ย ขอสารภาพว่าผมปั่นจักรยานมาทุกคนอุ้ยสะดุด เฮ้ย หมวกเก๋ๆหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาททุกคน หมวกราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ นี่ฮะมีปักสกรีนลายสวยมากเลยเห็นไหม Bangkok Thailand นะครับเนี่ย เออหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ โอเค อันนี้ร้านขายของเล่นร้านขายของเล่นหมดเลยมีไก่มีไก่โอ๊กด้วย เนี่ยร้านเครื่องหนัง นี่อันนี้เป็นร้านขายพวกแนวทูพีซ โอเค นี่ร้านรองเท้า โอ้ย ยังเดินไม่ครบอีกเหรอเนี่ย นี่ไงเราจะเดินตัดขวานะครับเพื่อที่จะ มุ่งสู่เส้นถนนเส้นหลักที่เรามากันตอนช่วงแรกนะทุกคนมันเดินไปวงกลมแหละนะครับแต่วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะสำหรับการมาเดินจตุจักร ยามค่ำคืนนะ อ่ะเราไปทางนี้ เข้าในได้ไหมวะ ฝั่งนี้ก็จะขายพวกแนวแบบ ของแต่ง สวน เยอะแยะมากมายเลยของแต่งสวนทั้งนั้นเลยครับนี่ฮะฮิปโป แล้วก็มีพวกแนวเฟิร์นนะแบบว่าห้อยระย้าสวยงาม นี่ฮะ อันนี้เป็นพวกแนวของแต่งบ้านล้วนๆเลยทุกคนนี่ฮะ โอ้โหเฮ้ย อันนี้ภูด่างเหรอ ใช่ป่าวะ นี่จัดกระถางต้นไม้กันอยู่ อันนี้เป็นร้านแบบเหมือนจัดแต่ง ของทำสวนอะไรต่างๆนะทุกคนสวยงามมากเลยนะเออ โอเค อันนี้ร้านเครื่องดื่ม โอเค เรามาอยู่ในจุดที่เราเข้ามาช่วงแรกนะฮะสำหรับ เจ เจ ก็คือเดินมาเป็นวงกลมเลยนะครับเราไปแวะเข้าห้องน้ำที่มิกซ์จตุจักรนะครับทุกคนเออ <laughs> ครับผมโทษฮะ เต้นสนุกเลยนะครับ โอเค เอาล่ะเราเดินมาถึงจุดที่เป็นจุดกึ่งกลางนะครับของตลาด จตุจักรนะฮะก็คืออันนี้เรียกว่าตลาดนัดจตุจักรเลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ผมต้องเอามือป้องกล้องไว้เพราะว่ากลัวมันจะน้ำมันจะเข้าไปในจุดที่เป็น ด้านในนะ นี่ฮะเมื่อกี้เราเดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้นะก็ จบละนะครับสำหรับการมาทำคลิปวันนี้ก็ ยิงยาวมาจนถึงด้านหน้าแล้วนะครับสำหรับตลาดนัดจตุจักรนะทุกคน นี่นี่นี่ ก็วันนี้อาจจะมีเรื่องราวความทรงจำนะไม่มากก็น้อยหรือว่าอาจจะมาให้อัปเดตดู feel จตุจักรในช่วงยุค เก้าสิบ กับปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงอยากให้คิดเป็นแบบนั้นมากกว่าแล้วก็คอนเทนต์เรายังคงเป็นเน้นเรื่องยุค เก้าสิบ นะครับแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตจตุจักรซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มาในช่วงแรกนะคุณแบงค์มาถ่ายให้แต่ว่าวันนี้ผมมีโอกาสก็เลยอยากมาเก็บความทรงจำแล้วมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับจตุจักรช่วงกลางคืนให้ทุกคนได้เห็นวันนี้หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JinnyRetroGame ด้วยนะครับวันนี้อาจจะวอกแวกไปจุดนู้นบ้างจุดนี้บ้างหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะเป็นจุดที่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเชื่อมโยงกันนะครับอ่ะวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ